ปู่ว่าเหลืออีกห้ากรรมนะครับมันอีกนานไหมครับเหลือต้องทำยังไงบ้างถึงจะหมดทั้งห้ากรรมนะครับ ตอนนี้เหลืออีกกี่กรรมครับปู่
หน้าตาฉลาด ไม่น่าคิดมากเลยนะมึง
น่ารัก
เออมันหมดไปแล้วมึงยังไม่รู้ตัวอ
เห็นไหีมฉันว่าหมดไปแล้ว
ก มึงยังมานั่งคิดไอ้ กรรมปริศนาของกูอีก หน้าตาฉลาด ไม่น่าคิดมากเลยนะมึงเอ้ย อ้าย
รู้ยัง
กรรมแต่ละครั้งที่ทำให้เขาและชดใช้เขา มันหมดไปแล้วรู้ตัวหรือยัง
สาธุ
กรรมหมดแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าบุญจะเพิ่มนะลูก สิ่งที่ลูกทำอยู่แล้วก็เพิ่มพูนมันขึ้นไป